วันนี้พามากินปังชาลูกไก่ทองนะครับ ที่ไอคอนสยาม เดี๋ยวไปดูนะว่าเขาทำกันยังไง
มิชลินไกด์นี่ครับชาไทยอย่างเดียวเนี่ยเอ่อ
ร้านนี้ได้มิชลินไกด์ด้วยนะครับ
ทำสร้าง story จนเป็นเอกลักษณ์เลยนะได้
สร้าง story แบบว่า
มิชลินไกด์ด้วย
ทำให้แบบ ปังชาเนี่ยแบบทำให้แบบว่า คือดูน่าทานมากอะ เห็นไหมเขาเอา ตัวชาเนี่ยไปทำ เอ่อ เป็นคล้ายๆบิงซูครับ แล้วก็โรยด้วย ถั่ว แล้วก็เหมือนมีไข่มุกด้วยนะครับ แล้วก็ มีวิปครีมข้างบน โรยวิปครีมข้างบน แล้วก็จะมี เอ่อ เม็ดคล้ายๆกับ เอ่อ เม็ดไข่ คล้ายๆไข่มุกอะครับ แต่ว่าเคี้ยวเข้าไปเนี่ยมันจะมีรสชาเล็กๆ รสชานิดๆนะครับ แล้วก็นี่ๆๆตัวเนี้ยเนี่ยเม็ด เม็ดสีเหลืองๆเนี่ย คือเวลาเคี้ยวเนี่ย texture ดีมาก อ่า นี้ก็มาเสิร์ฟแล้วครับ รสชาติดี
โอ้
ดีจริงๆอันนี้
น่ากินจัด
ใส่นี่ด้วยนะ
อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ อร่อยนะ
อืม
ยืนยันความอร่อย
<laughs>
ห่อลิ้นมาพักนะ
เฮ้ยมันจะร่วงแล้วนะต้องกินข้างบนก่อนนะไม่งั้นเป๊ะเลยนะ
คุม คุมแทบไม่ทัน Comment by Michelin Guide
อืม อืมอร่อยอร่อย
นะ ดีอ่ะ
นี่ครับ ก็มีให้เลือกหลายรสชาตินะครับ เป็นปังชา ลูกไก่ทองรอยัลครับ แล้วก็มีปังนมเย็นครับ ปังโอวัลติน อ่า แต่วันนี้ที่ไปกินเนี่ยกินเป็นปังชานะ รสชาติดีครับ หวานไม่เลี่ยน ทุกคนลองไปกินนะครับ ไอคอนสยาม